สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาแกง ต้มยำค่ะ คุณยายมี หัวปลาแซลมอน เมี่ยงปลาเนี่ย คุณยายจะมาต้มยำนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณยายจะมาหั่นให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนต้มยำค่ะ ผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งค่ะ จากสวน จากกระถางคุณยายนะคะ ใส่เกลือลงไป ผงคนอร์ค่ะ คุณยายไม่มี ก้อนคนอร์ใส่ผงคนอร์ลงไป ใส่ข่า คุณยายจะใส่กระเทียมทุบหน่อยนะคะ อันนี้คุณยายชอบเองค่ะ ชอบใส่กระเทียมด้วย แล้วก็ตะไคร้ และคุณยายไม่มี หอม หอมบ้านเราคุณยายมีหอมใหญ่ก็หั่น สี่เหลี่ยมแล้วใส่ลงไป มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วใส่พริก ด้วย พริกหั่น เดี๋ยวรอให้ เดือดสักพักคุณยายจะมาใส่น้ำปลา ลืมใส่มะขามเปียก ใส่ลงไป ประมาณหนึ่งช้อนชา น้ำเดือดฝุดๆพลิกเนื้อปลาข้างบนค่ะให้ลง แต่สุกแล้วแหละปลาแซลมอนเนี่ยสุกง่าย ชิมดูก่อน อืม แซ่บ นมจืดลงไป สักสองช้อน สามช้อนโต๊ะ แล้วใส่มะนาวมะนาวนิดนึงอืม เติมน้ำพริกเผาไปหน่อยหนึ่งอีกก็ได้ให้มันออก ใส่ต้นหอม ผักชีฝรั่งจากสวน อือหือหอมมากเลย หอมสุดๆ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะเพื่อนๆ คุณยายมี ต้มยำหัวปลาค่ะ หัวปลาแซลมอน วันนี้หิวข้าวมากโอ้ยไม่มีผักเลย เอาผักอะไรดีเนาะเดี๋ยวคุณยายไปหาผักดีกว่า วันนี้ไม่มีผักมี ผักไอพริกหวาน เอาพริกหวานมากิน ไม่มีผัก ไปซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ไปก็รีบ เพราะว่าพาคุณตาไป เลยไม่ทันได้ซื้อผัก กินผักไอ้นี่แหละพริกหวานไปก่อน พริกหวานอร่อย อืม พริกหวานสมควรจะกินเล่น <laughs> คุณยายโรยพริกผง อืม เปรี้ยวๆ หวานๆ น้ำพริก ไอ้น้ำพริก อะไรนะ เขาเรียกน้ำพริกอะไรอ่ะ น้ำพริกเผา อืม แล้วก็โรยนมเข้าไปสามช้อนโต๊ะอร่อยมากค่ะ มาค่ะ มากินข้าวกับคุณยาย กับข้าวสวยร้อนๆ อืม หวานหวานเผ็ดมากน่าจะมีต้นหอมมา คุณยายมีต้นหอมหน่อยเดียวอยู่ในสวน ตัดมาใส่ต้มยำ อือหือ ซดแต่น้ำก็อร่อย ออกเปรี้ยว เปรี้ยวพอดี เปรี้ยวกลมกล่อม เอาคุณยายไม่ได้เปิดผ้าม่าน มันดูมืดไหมคะ แสงส่องเข้ามามากไปหรือเปล่า แสงแดดส่องมากไป อากาศร้อนที่นิวซีแลนด์ ทุ่มหนึ่งแล้วยังแสงแดดยังร้อนจัดอยู่เลย คุณยายเปิดพัดลม อืม เติมพริกผงเพิ่ม รู้สึกว่า ยังไม่เผ็ดพอ อืม เนื้อตรงท้องปลาค่ะ มันไม่มีผักสดเยอะๆ ต้นหอมนี่ ถูกกับต้มยำนะ มาค่ะ มาอร่อยกับคุณยาย ถ้าเป็นเนื้อเยอะคุณยายก็ไม่ค่อยจะ แบบถ้าเป็นแต่เนื้ออย่างเดียวคุณยายก็จะไม่ค่อยอยากจะ กินนะ มันไม่ออก มันไม่ออกมันตามไอ้หนังปลาค่ะ อืม อร่อย เป็นอะไรที่อร่อยมาก กินแทนน้ำมันตับปลา เพราะว่า เนื้อปลานี่ก็ออกมันดีมากแล้ว คุณยายไม่ได้กินน้ำมันตับปลานะ คุณยายแพ้ แต่มากิน ปลาไม่เป็นไร คงจะเป็นแบบว่าเป็นธรรมชาติมั้ง คุณยายแพ้น้ำมันตับปลาค่ะเพื่อนๆ เป็นอะไรที่แบบแปลก แปลกมาก ลองหลายครั้งแล้วน้ำมันตับปลา แต่ว่ากินทีไร คุณยายก็หายใจไม่ได้ จะนอนไม่หลับ แล้วก็ หายใจขัด อืม หวานอร่อย อืม ผักหวานมากเลยค่ะ ก้างหน่อย ก้างปลาเซลมอนนี้มันก็ ไม่แข็งนะคะ นิ่ม มาเด้อไม่เอาบางโอนมาโฮบาย ต้มยำไตรแซลมอน ยังไงครั้ง อืม อืม อร่อยค่ะ ถ้วยใหญ่เลย ใส่พริกผงหน่อยๆ โอ้โห เผ็ดๆหน่อย เผ็ด ออกเปรี้ยวหวานๆกับน้ำพริกเผา อืม อืม อืมกับแกล้ม ใส่กับแกล้ม อืม อิ่ม พอดีเลย <coughs> โอ้ย อืม ขอโทษค่ะ ทุ่มกว่าแล้ว นิวซีแลนด์สองทุ่ม สามทุ่ม สามทุ่มกว่าค่ะ มืด เพราะว่าช่วงนี้ช่วง summer อืม อิ่ม อิ่มมากเลย อิ่มแบบอร่อย อร่อยมากๆค่ะ เพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ